สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเสพบรรยากาศ ปากอ่าวนะครับปากอ่าวปากแม่น้ำของในตัว อำเภอเมืองปัตตานีนะครับว่ามีความสวยงามอย่างไรนะครับก็ มารับชมนะครับติดตามด้วยนะครับ ว่า บรรยากาศ สวยงามเพียงใดนะครับก็วันนี้ก็อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนื่องจากภาคใต้ของเราเนี่ยมัน ช่วงนี้ก็ มี พายุ นิดหน่อยนะครับก็ทั่วภาคใต้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเรือนะครับที่เข้ามาจอดเทียบท่าครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับผมไม่ ค่อยมีความรู้ด้านนี้ก็ เอาพอเท่าที่ได้นะครับครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศสวยงามครับอันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 16:20 นาทีแล้วนะครับ ครับผมก็จะพาท่านผู้ชมครับ มาดูนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็น เรือประมงพื้นบ้านนะครับ อ๋อ ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับตั้งเช้ากันมามืดเลยทีเดียวนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับ สวยงามเลยจริงๆนะครับนี่เป็นเรือประมงที่ออกมาตกปลากันนะครับ เป็นเรือประมงขนาดเล็ก พื้นบ้านนะครับ ครับข้างหน้าของท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นแหลมตาชีนะครับในส่วนของอำเภอยะหริ่งถ้า ตีระยะทางนะครับถ้าไปกับทาง รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ครับ และทางบกนะครับก็จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับแต่ถ้า เกิดว่ามาทางน้ำเนี่ยอำเภอเมืองกับตัวแหลมตาชีที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย แทบจะไม่ได้ห่างไกลกันมากเลยนะครับ ระยะทาง ไม่ได้ไกลนะครับก็ประมาณสัก10 นาทีได้ครับก็ถ้านั่งเรือมาทางน้ำนะครับก็จะถึงเร็วมากครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็จะเป็น นักล่าครับ นักล่าในท้องทะเลครับคือเป็นพวกพี่ๆนักตกปลากันนะครับ ก็เป็นเรือเร็วนะครับ ปลาที่เขาได้มานี่ก็มีความสด มากครับเพราะว่าเป็นปลาที่หาวันต่อวันเลยนะครับ นี่ก็ อีกลำหนึ่งนะครับ กับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ในอ่าวของทะเลปัตตานีนะครับ วันนี้ผมอาศัย มากับเรือ ลากหรือเรือโยงนะครับ เรือลากเรือโยงเนี่ย มีความสำคัญอย่างไร ผมจะอธิบายในแบบฉบับของผมนะครับ ที่แบบเอาที่ความเข้าใจของผมนะครับ ก็ เป็นเรือที่แบบไว้นำร่องครับ <laughs> เรือนำร่องนะครับ แล้วก็ เรือลากจูงเรือประมงขนาดใหญ่ที่จะ เทียบท่า แพปลา ของจังหวัดปัตตานีนะครับ ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรือลำใหญ่เหล่านั้นครับ เข้าเทียบท่าเองก็จะมีความเสี่ยงในการก่อความเสียหาย ต่อตัวเรือนะครับ แล้วก็ เป็นมูลค่าที่หลายบาทเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยลดความเสี่ยงโดยใช้เรือลากจูงนี้เป็นตัวนำร่องเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นตัวอำเภอเมืองปัตตานีนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ ครับวันนี้ สวยจริงๆครับบรรยากาศนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเรือประมงนะครับ ครับท่านผู้ชมครับข้างหน้านี่ก็จะเป็นเรือประมงที่กลับมาจากหาปลานะครับ ก็รับ เรียบร้อยครับเราก็จะพาเข้าไปเทียบท่านะครับ ก็ติดตามมาเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ กำลัง เทียบ เรือกำลังลากเรียบร้อยแล้วครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่า ฝนจะตกหรือไม่ตกครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ลมแรงมากนะครับท่านผู้ชมครับ ครับผมก็ต้องถือโอกาสนะครับอำลาท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็น อันไหนที่ผม ให้ข้อมูลผิดพลาดไปก็ ท่านผู้ชมก็ แบ่งปันความรู้กันได้นะครับ เรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย